ฮัลโหล Socialcam ค่ะวันนี้ก็ลินลานะคะ มีเรื่องจะมาฝากบอกถึงชายไทยหรือว่าผู้หญิงดูอยู่ก็ฝากแชร์ให้ผู้ชายไทยดูด้วยนะคะ ก็เรื่องมีอยู่ว่าจะฝากบอกว่าชายไทยคะชักว่าวเงียบๆหน่อยค่ะ คือบางทีเข้าใจนะว่าลินลาก็ เอ่อโพสต์รูปแบบว่าสื่อเนาะก็แบบนมอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าใจผู้ชายบางคนก็อาจจะเป็นชักว่าวจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่บางที ไม่ต้องมาบอกก็ได้ ไม่ต้องมาประกาศบอกก็ได้ ไม่ต้องแบบผมน้ำแตกหีแตกบี้เย็ดอะไรระเบิดอะไรก็ว่าไปคือคุณจะไปทำคุณก็ไปทำเลยเราเป็นสิทธิส่วนบุคคลคือเราก็ไม่ได้ห้ามไปห้ามไม่ได้ด้วยนะคะ แต่แบบบางคนก็แบบว่า inbox มา FaceTime แบบว่าขอ FaceTime หน่อยจะ stroke ให้ดู คือบางทีอีดอกหนังหน้ามึงหน้าตาอย่างกับหีอูฐนะคะ ช่วยดูหนังหน้าตัวเองนิดนึงนะคะคือแบบอือหือ ถ้าเป็นหำทองคำเมื่อไหร่เออโอเคอยากเห็นโอเคนะเออหำทองคำอะไรอย่างเงี้ยโอเค เรื่องก็มีอยู่แค่นี้นะคะชายไทยทุกคนชักว่าเงียบๆนะคะ บ๊ายบาย